ต่อไปก็เป็นข้อที่ ข้อที่ เจ็ดจุดหก นะครับ A ลบ B คูณกับ C เท่ากับ เอ ซี ลบ บี ซี ข้อนี้ เรามาเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเขียนว่าการพิสูจน์ การพิสูจน์ ให้ A A B C D เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มครับ จำนวนเต็ม เนื่องจาก เนื่องจาก เนื่องจากอะไร เนื่องจาก A ลบ B คูณ C เท่ากับ เราต้องการทำให้ก้อนนี้ไปอยู่ในรูปก้อนนี้ นี่ ทำให้อยู่ก้อนนี้ จะทำยังไง เราก็ขั้นตอนแรก เราสามารถทำลบ b ตัวนี้ ทำลบ b ตรงนี้ ทำลบ b ให้กลายเป็นลบหนึ่งคูณ b ได้ อ่า มาเริ่มทำกันเลย a บวกกับลบหนึ่งคูณ b ทั้งหมดคูณอยู่กับ c ต่อไป เอา c ใช้ c เอา c คูณเข้าไปในวงเล็บได้เลยครับ ก็จะเป็น เอ ซี บวก ลบหนึ่งคูณ b ก้อนนี้คูณอยู่กับ คูณอยู่กับ c ครับ ต่อไปเราก็จะมาใช้สมบัติการเปลี่ยนหมู่การคูณกันครับ ก็จะได้เป็น เอ ซี บวกอยู่กับ ลบหนึ่ง คูณอยู่กับ บี ซี ก้อนนี้ ก้อนใหญ่มาก <laughs> ก็จะได้เท่ากับ เอ ซี ลบหนึ่งตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนให้กลับไปเป็นลบได้ โอเค ก็จะเป็นบวกกับ ลบ บี ซี ประมาณนี้แล้วก็บวกเจอลบได้ ลบนั่นเองครับ ซึ่งเราก็เคยพิสูจน์ไปแล้ว ก็จะได้เป็น เอ ซี ลบ บี ซี อยู่ในรูปที่เราต้องการหรือยัง ไปดู อยู่ในรูปที่เราต้องการแล้ว เราก็จะมาสรุป ดังนั้น ดังนั้น A ลบ B คูณ C A ลบ B คูณ C เท่ากับ เอ ซี ลบ บี ซี โอเคครับ ข้อนี้เราก็เสร็จแล้ว